ถ้าคนอยากเลี้ยงนี่ก็คืออุปกรณ์ของอ้ายก็มีครบแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
ยกตัวอย่างชุดให้พี่น้องเอาไปทดลองเลี้ยงนะครับอ้าย
ชุดทดลองเลี้ยงก็จะมีกรงไห่ครับขนาดกว้าง1เมตรยาว1เมตรนะครับเป็น ถ้าเป็นโครงไม้แบบจังซี่นะครับก็ส่งผมส่งแค่แถวอุบลยโสมุกดาหารนะครับ
ครับ
แถวใกล้ๆนะครับใกล้ๆอำนาจเจริญนี่เนาะแต่ว่าถ้าเป็น ต้องรูปแบบแพ็คส่งก็คือจะเป็นท่อ PVC นะครับโครง
ครับ
แล้วก็จะเป็นมีกรงมีไข่มี มุ้งไห่นะครับในชุดนั่นนะครับ
ชุดพร้อมเลี้ยงแม่นบ่ครับอ้าย
ชุดพร้อมเลี้ยงทดลองเลี้ยงครับ
เฮามีตัวอย่างให้เบิ่งบ่ครับอ้าย
มีตัวอย่างครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
เดี๋ยวเชิญพี่เบ้าด้านหน้าครับผม
ครับ โอ้
ครับนี่ครับเป็น
ครับ
นี่ครับกรงขนาดเมตรคูณเมตรนะครับสูง1 เมตรกว้าง1เมตรยาว1เมตร
ครับผม
เหมาะสำหรับไข่ตั๊กแตน1ขีดนะครับ
ครับ
หรือ ถ้าผู้สีมักแน่นแน่ก็ ขีด2ขีดก็ได้ครับแต่ว่ามันจะแน่นเกินไปผมก็แนะนำให้อยู่ที่1ขีด
ครับ สำหรับมือใหม่ที่กำลังต้องการทดลองเลี้ยงเนาะอ้ายเนาะ
สำหรับมือใหม่นะครับ ครับผม ตัวนี้เป็น2คูณ1ครับ
โอ้ โอ้
ถ้าผู้อยาก2ขีดแบบว่าอยากแยกห้องก็เอาโค้งนี่ก็ได้ครับ
ครับตัวนี้จะต่อกันแต่ว่าเฮากั้นกลาง
กั้นกลางเป็นคนละมุ้งก็ได้หรือว่าให้ผมเป็นมุ้งเดียวก็ได้แต่ว่าผมครับสั่งได้มี10
ครับ สั่งได้แม่นบ่ครับอ้าย บัดนี้พื้นมันเฮาต้องปูบ่ครับหรือจังได
พื้นแนะนำให้ลูกค้าเอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับที่เบาที่สุดเพราะว่าเขาจะยกเนาะเขาก็จะยกย่อง่ายนะครับสำหรับผู้หญิง
ครับ อ๋อตัวนี้สามารถหาเองได้ตามพื้นที่ได้เลย
ครับแมนเอาลังเอาไม้อัดก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้าพวก สมาร์ทบอร์ดก็จะหนักนะครับ
ครับ
ก็
โอ้ตัวนี้ก็คือง่ายๆ
DIY เอาครับ
ครับแต่ว่าเฮาสิไปเป็นชุดนี้เลย
ไปเป็นชุดผมก็จะใส่กล่องแพ็คไปให้นะครับ
ครับ
ก็ใส่มุ้งแบบเกรด A แหละครับ32ตานะครับที่ดีที่สุดก็คือ32ตาสำหรับผมนะครับ
โอ้ ครับ ครับ
ผมเห็นลูกค้าก็ต้องใส่ผ้าให้ดีๆนะครับเพราะว่า ถ้าผ้าแยงยังมันเฮามันก็กัดขาดนะครับมันก็บ่จบเนาะ
เอาผ้าเขียวผ้าล้านนี่บ่ได้แม่นบ่ครับอ้าย
ก็ ผู้เฮ็ดบ่โดนก็ได้อยู่ครับแต่ว่าอันนี้งานเฮางานกับแดดนะครับถ้าพูดถึงแดดมันก็จะกรอบแต่ตัวนี้มันจะดีกว่านะครับ
เพราะว่าเขาออกแบบเพื่อกันแมลงอยู่แล้ว
แม่นครับกันแมลงแล้วก็มันทีกว่านะครับตาผ้าแยงบ้านเฮามันอยู่ที่16เนาะ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับแต่20หรือ32ก็เป็นผ้าพวกนี้ก็ดีนะครับมันเป็นผ้าเฉพาะ
โอ้ ครับ
กันแมลงอยู่แล้วมันก็เหนียว
เห็นมีมุ้งนำครับเฉพาะมุ้งขายบ่ครับอ้าย
เฉพาะมุ้งก็มีแบ่งขายนะครับหรือว่าเป็นม้วนก็ผู้ใดสิเอาไปทำโรงเรือนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ปรึกษาได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เอ้าก็เฮามีกรงแล้วเอ้าไปเบิ่งพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งไข่นะครับบัดนี้ไข่นี่ขายจังไดเป็นแบบใดนะครับ
ครับวิธี ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งไข่
หลายคนบ่ทันเคยเห็นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไข่ตั๊กแตนครับพี่น้องตัวนี้คือเตรียมจะส่งให้ลูกค้าบ่ครับอ้าย
แม่นครับตัวนี้คือเพิ่นสั่งนะครับก็คือนี่แพ็ค นี่ก็ไข่นะครับ
เพียบเลยครับพี่น้อง
นี่ก็เป็น ตัวนี้เป็นกรง ก็คือมุ้งกับกรงนะครับกับโครงมันอยู่ในนี่นะครับ
ชุดทดลองเลี้ยงแม่นบ่ครับอ้าย
ชุดทดลองเลี้ยงจะได้กรงกับไข่นี่นะครับส่วนมาก เซตยอดนิยมก็จะเป็นไข่หนึ่งหลักกับกรงนะครับ
โอ้ ก็คือลูกค้าเอาไปนี่บ่ต้องไปหาอิหยังแล้วนอกจากอาหารของเขาก็คือ
แม่นครับ แม่นครับอาหารก็มีน้ำบานเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับไข่ก็จะแพ็คแบบนี้นะครับก็เอาไข่มาเลี้ยงนะครับนี่แหละไข่เขาครับ
โอ้ โอ้นี่บ่ครับนี่
แม่นครับ
แหลมๆนี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้นี่ไข่ตั๊กแตนครับพี่น้อง
ในนี่ก็นี่แหละครับมันเริ่มบวมแล้วครับ
มันจะค่อยๆพองขึ้นพองขึ้น
พองขึ้นแล้วครับแม่นเขาก็จะแตกออกมาในอุณหภูมิที่เขาควบคุมความชื้นได้
ครับอย่าให้แห้งแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับอย่าให้แห้งแล้วก็อย่าให้เปียกแห้งเพราะว่าถ้าเปียกแห้งเขาจะเน่านะครับ
ให้มีความชุ่มชื้นนะครับพี่น้อง
ขึ้น ครับชุ่มๆประมาณ70 ถึง 80% เอาแนวนี้แหละครับเขามัก
โอ้ ครับ อืม
ร้อนชื้นนะครับเขาก็ปิดไว้นะครับ นี่คืออบส่ง
ครับ
เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ
โอ้เมื่อก่อนอ้ายก็เริ่มเลี้ยงก็เอามาทดลองจังซี่คือกันแม่นบ่ครับอ้าย
ก็เอามาจั่งซี้กันครับก็ศึกษาแรกๆก็ต้องปรึกษาผู้เพิ่นส่งไข่ให้นำเด้อครับ
อืม ครับ
ทั้งผมก็มีคลิปมีหยังวิธีการเลี้ยงเดี๋ยวผมส่งให้ครับ
ครับโอ้คืออ้ายเลี้ยงประสบความสำเร็จก็อยากเผยแพร่ต่อให้คนที่สนใจพ่อแม่พี่น้องเฮากำลังมองหาอาชีพเสริมจังซี่เนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับผมมองว่ามันง่ายสำหรับพี่น้องบ้านเฮานะครับ
อืม ห้วยหญ้าเฮาโคกน้ำบ้านก็สิแปลนนะครับบัดนี้อ้าย
แปลนครับต้นกล้วยผมกับปลายกุ้นเบิดแล้วครับตอนนี้
<laughs> โอ้ อันที่ว่าวัชพืชนี่จักสิเอาไปเฮ็ดหยังงัวก็บ่ได้เลี้ยงนี่ก็ตั๊กแตนนี่ก็เป็นหน่วย
ครับ
ผลิตปุ๋ยให้เฮานำเนาะครับอ้ายบัดนี้
แม่นครับ แม่นครับ
เสร็จบ่ยั่งนะครับอ้าย
ถึงเฮาจะบ่เน้นขายไข่นะครับเฮาก็
ครับ
เลี้ยงไว้หลายๆเฮาก็ขายโตสดนำตลาดนัดบ้านเฮาเฮาไปทอดขาย
อืม
ก็ย่างไปนำตลาดนัดซุมื้อก็บ่มีให้กินได้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับโอ
คันเฮาเลี้ยงได้เฮาก็มีตลาดหลายทางนะครับ
้ ครับก็คือเฮ็ดหลายช่องทาง
แม่นครับ
หลักๆของอ้ายขายนี่จะขายในช่องทางใดเนี่ยครับอ้าย
ของผมก็ขายในกลุ่มนะครับใน Facebook ตลาดออนไลน์นี่แหละครับ TikTok ก็มีบ้างนะครับ
อื ม ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทั้งช่องพี่เบาที่มา แชร์ความรู้นะครับแบ่งปันพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
ครับอืมครับผม
มื้อนี้ก็สิแบ่งเพิ่นไป เลี้ยงอยู่ดอก
ครับ
ครับผม
ผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับเด้อ ติดต่อมาได้ทั้งเบอร์โทรเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นที่อยู่
ครับผม
นะครับเบอร์โทรให้นะครับเพื่อให้มาติดตามแล้วก็หาข้อมูลความรู้นะครับ
ครับ
ช่องทางการตลาดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเฮาก็ขายทั้งออนไลน์แน่ในเขตชุมชนแน่นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามครับผมขอบคุณอ้ายครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้าคือเก่าเด้อครับเด้อ